สวัสดีค่ะ
ลงไปไม่ได้ไม่ต้องลงนั่ง
ยังคือปวดหัวตุบ
เอียง ถ้าเอียง ถ้าเอียงหน่อยแท้
เอามาให้ไทย ยูทูบมันลงได้หรอบ่ยังลงบ่ได้
บ่ลมพันใด
อัพได้อัพไหมนะสอง
เป็นไม้เกณฑ์มาจาก
บ่ได้
ยาพาราก่อนนอนจะได้
ดึงผมเปียหน่อยลูก ดึงออกกลางออก เป็นอมวย
ผมมันเริ่มยาวแล้วว่าสิไปตัดอยู่
กำลังสวยกำลังน่ารัก
นี่แหละกำลังดีเวลา
สิไปตัดออกให้พี่จีเฮ็ดผมอย่างยากแท้
ไม่วันไหนเราก็รวบ
สิปล่อยเอานะคะ
ฝนมืดมาแล้ว
เอาฝนมาแล้ว
นี่มายื่นมึงนี่
<laughs> โบกบด
ท้ายมุมบ้านเนี่ย
โบกบด
บ่แมนให้มันได้มุมบ้าน
บ่
หันหน้ามาทางพี่น้ำจ้ะ เออมันจะงาม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว งามเลี่ยนออกก่อน
เต้นแบบบุญหลอดปะนะ
ปูนบุญหลอดนะถูกจองจำ ความดื้อขี้ดื้อ แต่ว่ายาวอยู่ยาวอยู่เดี๋ยวค่อยปล่อย
ขายรถเด้ไปเซลขายรถล่ะ
เป็นเซลล์ขายรถ
หาคันหกคันหัว
เอาทะเบียนรถคันใดแน่นะอุ๋งอิ๋ง
อาสลาลงฟ้ากายตาขยาพัน
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเลี่ยนไป
<laughs> ใหญ่โพด
มีสิวเต็มเลย
แม่
<laughs> ซิวเต็มหน้า
เดี๋ยว
ไปตัดออก
บ่ได้ลงบ่ได้
พอว่ามีแต่สิว <laughs> พอว่าสิวเต็มหน้า
บ่กล้องชัด
พี่จีอะไรจะเป็นสีผมเลยพี่จี
หนาว
ให้สีซอฟต์ๆก็ได้ทำสีแบบน้ำตาล
ควันบุหรี่
อย่าสิไปเฮด
ใส่วิกเหอะ ใส่วิก
ใช้วิบุก
ใส่สีนะ
ไหนเช็คท่าหน่อย
จะไปคว้านบริอย่างค่าหนู
ข้อสวยๆนะ
โอ้ยกล้องพ่อสวยอยู่แล้ว
นี่อหมวย
ใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวยังไม่ถ่ายเลย
ถ่ายเลยค่ะนี่
เนี่ยแบบเนี้ยกำลังสวย
เขาใกล้อีกแล้ว เขาใกล้กล้องอีกแล้ว
แต่ว่าถ่ายแล้ว
ไม่เมื่อกี้ถ่ายแล้วสองรูป อันเมื่อกี้อันใกล้ไงอันนี้ไกล มาอีกหน่อยนึง นี่
อืม ใครแต่กล้อง iPhone นี่แหล้ว
ถ้าเรียนแต่ของ iPhone เหรอเนาะถ้าของ Android เนาะแต่ว่าของ iPhone เนี่ยมันมักจกตา
โอ้ยมันอ้วนจริงๆ
แม่นบ่
มันย่านเป็นตาย่าน
<laughs>
อีหลี มันเห็นความจริงปุ๊บ
<laughs> ความจริงเกินไป
โอเค
นี่ แองจี้ดูกล้อง Android
มันถ่ายเลนไกล
ขาวมาก
โอ้ยดูรูปนี้ดิอาหมวยแท้ๆเลย
เอาไหมขอทานไหม
อาหมวยแท้ๆเลย
อาหมวยเลยอะ ตักเปีย
ถ่ายวิดีโอบ่
บุญหลอดว่าอันสลบแล้วล่ะ <laughs> ปั้มกับลุงเดียอยู่ ดื้อหลาย
ไปบุญหลอดอยู่ไส
วันนี้ <laughs> ขี้ดื้อแฮง
ดื้อ ช่วงสิดื้อเด่น
เบิ่งหน่อย
ฝนจะลงแล้วค่ะ แต่ป้านาจะไปเก็บผ้าก่อน อันตราย
คนมายังเหรอ
ไป ไปยุ้ยเราเดินทาง
เอาพอไปโหลดสิการแล้วบ่
จะกลับแล้วเหรอคะ แม่ยุ้ยเดินทางปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวโหลด
ขอไพโรจน์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆมาส่งลูกสาว น่ารักแฮะ เก็บผ้ากันค่ะ ฝนมืดมาก อันตกทันทีเลยเด้นี่ฝนเนี่ย เอาไว้ประยูด้วยค่ะ นางเก็บผ้าก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะป้าวันก็ส่ง พ่อฮักนะคะพ่อฮักแม่ฮักพ่อไพโรจน์แม่ยุ้ยนะคะ เดินทางกลับค่ะ <laughs> ใจดีหลายผัวเมียคู่นี้ นี่
ไฟแดงนั่นแหละ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้ว โดบ่ทันการ โดค่าแต่หลับ ส่งบ่ทัน
ไปเราไปส่งพี่จี้ก็ได้ปะ
อ้าวพี่จี้เอาไปนอนกับพี่จี้เลยไป
ส่งแองจี้
ไปเราไปส่งพี่จี้ไปมา
เดี๋ยวไปนอนกับพี่จี้เลย
แองจี้มาเอาแห
น้ำกดไป
<laughs> เอาแหกลับ
ไปนอน ไปไป
<laughs>
แหงจีบ่หมาน
แหแองจี้บ่หมาน พ่อเอกว่าแหแองจี้บ่หมาน
วันบ่ได้พ่อโต
นั่นขึ้นรถเลยเด้อขึ้นรถคันขาวนี่
พ่อเอ๋ว่าที่บ่หมาน
แหแองจี้บ่หมานพุ่นนะ
บ่หมาน
ขึ้นรถเลยเด้อ
บ่ได้พ่อโต
<laughs> บ่ได้พอโต ฝนมืดแบบนี้ สิลงไวๆนี่ล่ะค่ะ
มาอย่างอื่นเดี๋ยวบอก
<laughs> น่ารักค่ะ น่ารัก มาแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ตกเร็วเลยเด้ค่ะ เตรียมตัวบ่ทันเด้ เนี่ยเอามาเก็บตรงนี้ค่ะ เอามาเก็บตรงนี้ก่อน บ่มีหม่องไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ YouTube โหลดไม่ได้ ไปละแองจี้ แองจี้อยู่บ้านไกลๆนะคะ บ้านเพิ่นก็ 2-3 กิโลนี่แหละค่ะ บ้านลูกไผ่ป้านางค่ะ มันใกล้เรือนเคียง แต่มาหาสู่กันง่ายๆ ใกล้ๆ อบอุ่นค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ มืดแบบเนี้ยเนี่ยบ่โดนค่ะ บ่โดน เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ เพราะว่าเอาแฮงตอนบ่ายๆ เนี่ยเอาเหลือเกินค่ะ ป้านาง กางเกงยังเปียกอยู่เด้ แต่ว่าพอดี เห็นอีหลาย่างไวๆ นะคะ ย่างผ่านไวๆ ทักผมเปียกเบิ่ง เลยเปิดอันจุ่มว่าตอนตะกี้กำลังเป่าค่ะ เป่าขนให้ไอ้หมูอยู่ อาบน้ำให้หมูเพิ่งเสร็จนะคะ เป่าขนให้หมูอยู่ค่ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปให้ เราจะลงให้ FC ได้ดูนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆ อีหลาอยู่บ้านสบายๆ ค่ะ ในวันที่ไม่เร่งรีบ บ้าน ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ของน้องนะคะ บ้านหลังนี้ แล้วก็ที่ดินผืนนี้ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ของบ้านน้องนะคะ ทุกสิ่งที่เป็น สมบัติของน้องนะคะ กับ เป็นเพราะพ่อๆแม่ๆ FC ซอยกัน มอบความฮักความแพงให้อิหล่าน้อยเนาะค่ะเนาะ คือสุดยอด คือเป็นบ้านแห่ง บ้านที่รวมความรักนะคะ รวมความรักของพ่อๆแม่ๆ ทั่วประเทศ อยู่ต่างประเทศ เฮ็ดงานอยู่ไกลปานใดก็ยังห่วงนะคะ ช่วย ทุกคนช่วยตามกำลังนะคะ ช่วยด้วยใจ ช่วยตามกำลัง ช่วยน้องให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ป้านางก็ คือการที่น้องมาอยู่ในจุดนี้ก็ช่วยให้หลายชีวิตมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ใช่เฉพาะที่ทีมหลังบ้านนะคะ ที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยหลายๆคน หลายร้อยชีวิต หลายร้อยหลายพันชีวิตนะคะ ที่ได้รับสิ่งดีๆนะคะ บางคนก็หลาย บางคนก็ได้รับหลาย บางคนก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยนะคะ บางคนก็ได้รับตามกำลังนะคะ แล้วแต่บุญที่เคยเฮ็ดเคยสร้างร่วมกัน คอยฮักให้แพงกันน้องจั่งซี้ตลอดไปนะคะ อยู่ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ เจออุปสรรค เจออะไรต่างๆ เราเข้าใจอยู่ค่ะว่า ทุกชีวิตมัน ทุกความสำเร็จมันต้องแลกมาด้วยอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ยากกว่าน้องจะฝ่าฟันมาขนาดนี้ ยากมาก คิดว่าบางมื้ออาจสิแทบหมดอาลัยตายอยาก แต่ก็ต้องสู้ไง แต่ก็อย่าถามเด้อค่ะว่า ตอนน้องยังไม่มีอะไรหายไปไหนหมด อย่าถามคำนั้นนะคะ มันจักสิตอบจั่งใด ทุกคนก็ทำมาหากินของไผของมันนะคะ ดิ้นรน ดิ้นรนกันไปอะค่ะ จักสิใช้ อย่าถามคำนี้เถาะค่ะ ถามคำนี้คือมัน คือจักสิถามอิหยังคำแบบนี้จั่งซี้นะคะ ตอนน้องไม่มีจะมาช่วยกันถล่มน้องบ่หรือจั่งใด เอาเป็นว่า เนาะ อย่าถามเถาะ บ่จักสิตอบนะคะ เอาเป็นว่าตอนน้องลืมตาอ้าปากได้ มีชีวิตที่ดีได้ น้องรู้ว่าอะไรยังไงจั่งซี้นะ ให้การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ บ่อยากสิเว้านะคะ เว้าไปมันก็ พบปานนั้น <laughs> พบปานนั้น เอาเป็นให้การกระทำ ดูที่การกระทำ แล้วก็เวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นจัดสรรให้เองค่ะ นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝนสิลงแล้ว ตากผ้าบ่ทันแล้วเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำ ยูทูบอัปโหลดได้หรือยัง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เบิดมื้อค่ะ ยูทูบโหลดบ่ได้ เป็นกันหมดเลยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ